สวัสดีค่ะ Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้เป็นรถกระบะมือ 2 ปี 05 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซลค่ะ เครื่องเกียร์ดี สีพอได้นะคะ สีสวยอยู่ค่ะ ใช้งานกันได้ปกตินะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ มีเอกสาร มีชุดโอนให้ครบนะคะ รถสวยตามรูปเลยค่ะทุกท่าน ชมภายในต่อนะคะ เลขไมล์ 300,000 กิโลเมตรค่ะ โดยประมาณนะคะมีเกินบ้างนิดหน่อยนะคะทุกท่านขายตามสภาพนี้เลย ในราคา 189,000 บาทค่ะ รถเอกสารครบนะคะ ซื้อไปก็ไปใช้งานกันได้ยาวๆ ขับขี่ได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้หมดเลยนะคะ คอนโซลหน้าเดิมๆค่ะ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัย power นะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ รถอยู่ที่วังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ 189,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดไปดูไปทดลองขับก่อนค่ะ ประกอบการตัดสินใจ สำหรับวันนี้แอดมินก็ได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ